ดูเลขพีช
เนี่ย
เออเลขหกก็จะเขียนเหมือนเลขห้าเลยฉันก็บอก
เนาะอืม
หมาก็โหนด่า วิ่งเองว่าผีก็ยืนมือลงมาแล้วก็ทิ้งใบตาลวิ่งคนละทางละทางป่าวิ่งด้วยป่าก็ไม่มีทางไปก็รอนะตั้งแต่ท่านแม่บ่มาแล้วก็ทรงงาน
ครับ
เจ้าอยู่หัวในฝันน่ะ
รัชกาลที่เก้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับวันนี้เราอยู่กับแม่หมอมาศอีกครั้งครับ นะครับมาตามกันต่อกับงวดที่สี่หลังจากที่แม่หมอมาศเคยให้ไว้สองงวดติดๆครับ งวดนี้มีเลขจากแม่หมอมาศมาฝากให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเอ้ามาดูซิว่าแม่หมอมาศจะให้เลขไหนในงวดนี้ไปดูครับ
แกก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วแกไม่ฟังฉัน
เนาะ เออ
เออแกก็ดวนดวนดวนผีกระดันหยุดหลุดได้แต่ไม่เรียกปูขึ้นรถน่ะออกมาไม่ได้เลยมันโยมหายออก
อืม
หมาก็โหนด่า
ยังไงนะฉันมาไม่ได้หรอก
ผีผียายไหวผียายไหวจะมาเอาหวยดาเนาะแล้วก็ผีผู้ใหญ่อินดาก็ชอบเล่นหวยโยกแกนั่นเดรู้ไหม
เออ เนาะ หมาก็ดันหอนเนาะรถก็ดันตีเลย
เออ หอนนั่นเดรถก็ไม่ติดนะเอาคิดดูว่าขนาดมาเล่งมือแล้วนะห้าโมงมันก็ยังไม่ทันแต่ฉันน่ะเห็นเห็นเนี่ยเห็นสามตัวเลยฉันก็ว่าจะบอกเนาะแกก็ไปทันได้บอกฉันเห็นหกแปดห้า
มัน แต่เราก็ ผม เออ
เออก็ฉันเป็นเลขน้อยๆอยู่ตรงใต้อันที่เลข
อืม
ที่แกบอกว่าสามห้าน่ะ
แต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยแปดห้าสามเลยนะ
เออ
ผมเห็นน่ะแปดห้าสาม
แกเชื่อไหมไอ้ผีมันมาก่อนทั้งนี้ก็รีบคว้าโอ้ยกว่าจะ
แต่ห้า
ฉันว่าสองคนนี่ต้องกลัวแหละวะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาดูเลขใหม่ก็ยังว่าเลยเนาะ
เออ
เออ ฉันเลยว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบเอาใหม่เอาใหม่งวดนี้งวดนี้เอาไงงวดนี้ งวดนี้ว่าไงหมอมัด
ไอ้ต่างกันผู้น่ะผู้มันไม่ถึงเองบอกว่าให้เอาไปหาลอยใบละพันน่ะไปเพราะว่ามันจะไปไปทำน่ะมันจะชัดเจนไง
เออ อืม
ที่นี่ก็ไม่ได้พบสมบัติไอ้ใบไม่ได้ใบลอยไอ้เขาไม่ได้เอาทำพิธีก็ส่งคืนเออเขาไปทำเฉยๆนี่ไล่ขัวผีใหญ่เลยเมียแกขัว
เออ เออ ผมจะไม่กลัวหรอก
เออฉันว่าโอ้ย
เออ
ชุมพวงอ่ะมาหาคนนะมันนั่งไต่บันไดเมนนี่
เออ
หนาบันไดเมนบนผ่าลงเลยอ่ะเห็น
ครับ
ผีน่ะมีขาขนออกมาเลยแต่ไม่ให้เห็นตัว
เออ
ก็ก็มีเห็นตัวเลย
แล้วงวดนี้จะไปทำตรงไหนนี่จะพาจะพาผมไปทำตรงไหน
เอา
เออถ่ายทอดถ่ายทอดหมอมา
ก็บอกว่านี้ตรงต้นไม้ใหญ่กอโพนี่น่ะนอกวัดนี่น่ะเอาไม่เราเงยจะไปต้นเดิม
อะไรกันได้เอาวัน
เออฉันฉันว่าแต่ถ้าช่างภาพ สู้ก็ไปได้แต่ช่างภาพ
อืม ต้องหาคนที่ไม่กลัวไปเลยเนาะ
ไม่สู้ก็ไม่ได้เออ อันนี้ก็หลวงตะเลียมมาตั้งวัดนั่นว่ะโยมอย่าวิ่งโยมอย่าวิ่งพระวิ่งเอง เปลี่ยนโยมมาทำหวยแต่พระต่อหัวผี
<laughs> เนี่ย พาวิ่ง
ป่าจีวรมันก็อยู่ตรงนี้ดิเช้ากินโยมมาดไปเอาผ้าจีวรให้ดึงไปว่ะฉันว่าโอ้ยฉันก็ไปทำอะไรอีกฉันเลยว่ากันนี่เดตอนนั้นฉันยังไม่เป็นหมอเลย
เออ เล่าเล่าให้ฟังดูเล่าอีกทีดู
ฮะ
เห็นพวกยาย ยายรวม
ก็มียายทองยายรวมแล้วก็ยาย
ยายวาง
ยายแมว แล้วก็ใครได้อีกหลายคนนั่นแหละ
ต้นโพต้นที่เราจะไปทำนี่นะ
เออที่นี่บอกว่า บอกว่า เกียนโยมไปโยมไปทำ ที่นี่บอกว่า โยมอย่าวิ่งโยมอย่าวิ่งพระวิ่งเองว่ะผีก็ยืนมือลงมาแล้วก็ทิ้งใบตาล
เนี่ย
ลงมาดาแล้วก็หน่วยตาลลงมาดา
เออ
ก็พากันแตกตื่นวิ่งคนละทางละทางพระวิ่งด้วยพระก็ไม่มีทางไปก็โดดรวนน้ำไอ้ป่าจีวรก็ไปเกาะ
เออ
เดี๋ยวนี่หลวงตาเลียมน่ะแกไปวัดแกเขมรนู่นน่ะวัดบุรีรัมย์น่ะแต่แกบอกกลับมาอีกเลย
อืม
แกกลัวผีแล้วแกบอกกลับมาอีกเลย
ครับ
อืม ก็ฉันว่าถ้าอยู่ก็จะหายมาออกอากาศนะแม่
เออ <laughs>
ก็ยังบอกว่าแต่ช่างภาพใจสู้น่ะก็ไปได้ยังก็บอกอยู่เนาะ
ผมน่ะไม่กลัวหรอกผมเนี่ยแต่เมียน่ะกลัว
ที่นี่เขาน่ะบอกว่าหมอมาดแรงแรงไปนั่งยังก็ไปนั่งนั่งปุ๊บ ลมพายุก็มาเอ็ดเอ็ดที่นี่แล้วก็เอาเทียนใหญ่จุดพวงมาลัยสีของ ยุดปัดที่นี่เสียงเสียงใหญ่มาดิเสียงใหญ่มาเป็นโต๊ะแก่
อืม
แก่แก่แก่ว่ะเก่าเก่าทีก็อีกสี่ที เลยเลยที่นี่บอกว่าตีไม่ได้ดอกว่ะที่นี่โต๊ะแก่ลองเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งว่ะที่ไอ้รวยไอ้รวยก็ดัน
เออ
เอามะพร้าวแก่แก่ไปไปเจาะไปเจาะเจาะบ่ได้สักทีไอ้ผีก็มาเนาะไอ้
อืม
ไอ้พันไปก็ไปนั่งเจาะนั่งยองๆน่ะของผ่าไปตะเกาเซน ไอ้
<laughs>
ตาถามมาก็จะพากันวิ่งหนีเมดหนีหมอเมดน่ะที่ดีพอดีเสียพวงมาลัยใส่ยุดปัดเลยลมอ่ะไม่มีมาเลย
เออ ครับ
เออนี่แหละเขาเรียกว่าคลิปลาผี
อืม ชอบเลขไหนงวดนี้งวดนี้ชอบเลขอะไร มามาด
งวดนี้นะ
เออ
งวดนี้ฝันว่าก็มาถ่ายทำชงเจ็ดสี
อืม
เลขเจ็ดอย่างใหญ่ใหญ่เลยถ่ายทำพระเจ้าอยู่หัววันน่ะตั้งแต่ท่านเบบ่มาแล้วก็ทรงงาน
เจ็ด ครับ
เจ้าอยู่หัวในฝันน่ะ
รัชกาลที่เก้านี่ไม่ใช่
เออรัชกาลที่เก่าดิอยู่ๆก็มาฝันเห็นอีกอ่ะ
เออ เก้าอยู่แล้วเนาะในหลวงก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
เออ นั่นเดนายหลวงอ่ะฉันก็หลักในหลวงมาตั้งนานแล้วเออในคอฉันก็มีแต่ในหลวงอ่ะดิ
อืม
ฉันไม่ได้ไปไหนแหวนกับแหวนนายหลวงนี่ เพราะว่าเจ้าอยู่หัวองค์นี่รัชกาลที่เก่าไงเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เออแกดีแก ดูแลประชาชนดีแล้วแกก็ปุ๊บ
เนาะ
<laughs> เออ แม่เหล็กเจ็ดอย่างใหญ่ช่องเจ็ดสีมาถ่ายโทษตะบานมาไอ้
ปู่ อืม
ร้านฉันก็ได้ดูในในฝันน่ะ อืม
เก้าเจ็ดเหรอ
อืม
เนาะ
อืม ปู่แกยังไม่มาบอกดอกเพราะว่า แกไปถ่ายทำแกบ่ได้ไปจุดยาเนาะ
อืม
ให้แล้วก็ อะไรไปให้กันโน่น
อื ม
ที่นี่เราว่าวันถ่ายทำแกก็ไม่เอาเบียร์ยืนในปูกินก็จะได้ซูนไหเนาะนี่ก็บอแตกกินไอเดินกินแต่แค่บุหรี่สองคำแค่นั้นแหละ
อืม ไม่ได้กินอะไรเลย
เออ
มีหมากมีบุหรี่ไม่ใช่
บอกถ้าเวลาซุงน่ะเขาจะเอาเบียร์ยืนให้แล้วแกท่านจะกิน
ปู่พญานาคกันนะ
แล้วท่านก็ ปู่ทิพเอกม่วงน่ะแกกินเบียร์
นะ แล้วปู่พญานาคเหรอ
เออ พญานาคน่ะท่านแม่พญานาคอีวันนั้น จักโมโหไอ้ที่จะให้หวยน่ะที่ว่าออกหกสามน่ะ เอา ก็อยู่ดีๆห่างๆกันนี่น่ะอยู่ดีๆก็มาเข้ากันตีเพ่งดังเหมือนระฆังนี่น่ะเออ
อืม
ฉันว่าหัวชนกัน <laughs> นี่มันมีหกยันไดเนาะ
เออ ถ้าคนตีเป็นก็ดูได้เนาะแปด
เออก็นั่นดิ
เราเห็นแปดห้าสามเนาะคนตีแปดหกสามนี่ก็สวยเลยเนาะ
เออ ก็นั่นดิ
มันจะกอกตัวเดิมว่านี่ห้าสามนี่ห้าหนึ่งห้าสามนี่
เออไปฉันยังว่าโอ้ยเสียดาย เสียดายนักๆเลยฉันก็ว่าเราจานเพียงว่า
อืม
ตุนนี่นะก็เขาจะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
เออเขาเขียนเลขเลขห้ากลายเป็นเลขหกไง
ซื้อขึ้นซื้อลง
เออจานเพียงว่า
แต่เรียกคล้ายๆกันเลยเด็ก
เลขมันคล้ายๆ
ถ้าได้เองก็
ดูเออ
กันเขาเขียนเป็นเลขฝรั่งน่ะเลข
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อืม
เลขถ่ายก็เลขห้านี่น่ะ
ใช่
แต่เลขหกของเขานะเออ ดังนั้นมันก็เขาก้มนั่นแหละ <laughs> ผีมันมันหันได้
อืม เอางวดนี้คือ เอากันเกริ่นมาก่อนว่าหมอมาศงวดนี้ฝันเห็น ช่องเจ็ดสีแล้วก็เห็นฝันเห็นในหลวง
เออ เออ
ก็เลยตีไปว่า เลขเจ็ดมาแน่
จ้ะ
เจ็ดเก้า ตัวเดียวเลย
เก้าออกก่อนแล้วก็เจ็ดตามหลัง
ก็นั่นน่ะเด็กก็นั่น
เออไม่ก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยเนาะ
อ่า เนี่ยแกว่าไม่เขานี่หวยน่ะมันไปเขาอันนั้นดาลาวดาก็ถูกกันเต็มเต็มไป
อืม แล้วปู่พญานาคไม่มาเข้าเลยนี่ไม่บอก
ซื้อ
นะ
เวลาจะไม่งวดนี้
โอ้ยคือจะไม่ท่านบอกดอกเพราะว่าแกจะหายเอาก็ต้นใหม่ก่อนเนาะ
อืมเราต้นไม้ก่อน
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่างี้
เดี๋ยวค่อยนัดนัดวัน
เขาบอกว่าเขาไหนอยากกินลาบที่ที่ที่มาก็ต้นใหม่น่ะ
อืม
เองอ่ะไม่ได้ทำลาบไปจังนิดจักถ้วยหนึ่งก็ได้
อืม
ลาบขาวน่ะ
คือเน้นงวดนี้ก็คือเอาเอาความฝันไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจะทำวันไหนค่อยว่ากันใหม่
เออ เออ <laughs> เดี๋ยวแต่เด้อ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
<laughs>
โอเค หมอมาชอบเลย
นะ
หมอมาชอบอะไรเอางวดนี้
เออ ฉันน่ะตอบไม่ได้ดอกอืมก็คือให้ไปแล้วก็ซื้อตามที่ให้นั่นแหละเออ
นะ เอา ตามนั่น
อืม
เจ็ดเก้า
อืม
โอเคครับขอบคุณหมอมาศมากครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเวลาที่ เราจะไปส่งเอาที่ประสบการณ์ที่หมอมาศเล่ามาเมื่อสักครู่นะที่เดิมที่เราเคยทำคลิป แรกๆนู่นแหละต้นเนี่ยเนาะต้นโพเนาะ
จ้ะ
ต้นโพ
ก็เด็กหน่อยมันยังบอกว่าอุ้ย ยายมันน่ะ ลงคลิปเด็กหน่อยนักเรียนเนาะ ลงคลิปน่ะอย่างดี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 มากเลยเหมือนในหนังถ่ายเลยวะ ยายมาดไปถ่ายหนังมานี่ดีดียายมาดมันอะไรจะลงอีกโอ้จักเดียวว่ะยายทำถ่ายทำไม่เป็นหรอกว่ะ
เหมือนในหนัง เออ
ต้องไปถามคนที่ก็ถ่ายทำมุนว่ะ
ก็ เออก็ตัดต่อเนาะ
เออ
<laughs> ไม่ตัดต่อหรอกเรียวๆเลยเอาขอบคุณหมอมาศมากครับอ่าเดี๋ยวเจอกัน
มาบอก เออ จ้าจ้า
เอาเลขนี้ไปก่อนนะเป็นแนวทาง
เออ จ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่ไป